4 คนนุธนดลอีกหนึ่งเป็น5 คนนุธนดลปาวานน้องๆตุ๊กตาหมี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  ตุ๊กตาหมีเป็น ออกกำลังกาย7 วัน อยู่ที่ฟิตเนส วันละ1 ชั่วโมง น่าจะไม่ได้ออกกำลังกายเลยเห็นไหมทุกคน เห็นไหม วันนี้เห็นไอ้ออฟไปออกกำลังกายเอาขี่มอเตอร์ไซค์จะไปค่ายอยู่ ขี่ผ่านเห็นไอ้ออฟปุ๊บรีบเลี้ยวรถเข้าไปที่ฟิตเนสเลย ไปบอกทุกคน จะมาออกกำลังกายอะไรครับกิ๊กก๊อกมากเลยออกกันอยู่แค่ 2-3 คนพูนไปกินเบียร์ร้านเราพูน เป็น10เนี่ยทุกคนแบบนี้นะ นุกกลัวไปเหนื่อยถ้าสมมตินุกให้ประวันมาปุ๊บ ทุกคนจะบอกว่าอู้นุกดีจังเลย นุกดีจังเลยอยากให้ไปออกกำลังกาย แล้วพอนุกไม่ส่งมานุกกลัวไปเหนื่อย หายไปแล้วครับผมก็ได้รถตุ๊กๆกลับบ้านแทนขอบคุณมิ้งครับ <laughs> เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว กดส่งประวานเลยครับกดส่งประวาน หลักกว่าประวานสิงโตครับสิงโต รอประวานครับรอประวาน ว่าไม่น่าได้แล้ววันนี้ เตรียมแคปแล้วไปโพสต์ขอบคุณปะโถ Let's go my friend 1 2 3 ปาวาน let's go ใส่ละ มาแม่ 1 2 3 ปาวาน let's go go
ในวันที่เธอมาบอก
เอ้ยปาวานจะใครวะ เอามันคือบ่ขึ้นซื้อ ปาวานจะใครวะ
ว่ามันน้อยลงบ้าง
นี่ดูก่อน ของขวัญของขวัญดูตรงไหน
และหากว่าเป็นอย่างนั้น
มาแล้วมาแล้ว
และน้องก็ยังละเมอคิด เธอคนเดียวทุกวันไม่รู้ว่าเพราะ
เมื่อกี้ไม่เห็นชื่อนุกธนดลส่งมาเลยนะทุกคน เชื่อไหมว่าไม่เจอชื่อนุกธนดล
ฉันยังทำงานตั้งแต่จันทร์ไปจนวันเสาร์
วู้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 
เราเธอว่ามันน้อยไปหรือเปล่า
ไม่น่าเชื่อแค่ไม่เป็นประวัติศาสตร์ แต่ตามจริงปลาวาฬตัวเดียวมันว่ายมันออกกำลังกายยาก โอ้
และถ้ามันยังคงไม่พอให้เอาทะเลไปรวมกับเขาไอ้นี่ต้องสร้างและเงาละออง
ปลาวาฬตัวเดียวเนี่ยมันออกกำลังกายยากมันต้องมีเพื่อนออกเยอะๆ ไม่เห็นชื่อจริงๆเห็นไหมทุกคนก็ยังบอกเนี่ย ไม่เห็นชื่อจริงๆ
จะนอนก็ไม่ได้นอนแค่อยากให้เธอนั้นสบาย
แคปไม่ทันเห็นไหมมีทุกคนแคปไม่ทันเลย เรียกน้องๆสายตันมาด้วย นุกธนดลคนเดียวออกกำลังกายแค่วันเดียวแต่ถ้าไอออฟไอโจไอมาร์ค ไอออฟโจมาร์คโอมออฟโจมาร์คโอม7 วัน เห็นไหมมีคน เห็นไหมพี่ๆเขาถามนี่พี่ๆเขาบอกว่าแคปไม่ทันแคปไม่ทันแคปไม่ทัน ไม่เห็นชื่อนกเลย มาเท่านี้โปรดจะพิจารณา Bad Sad Boy ไม่มีหมดละ หมดละ พ่อลุง ไปพ่อลุงนี่บ่อยมากเลยนะแกเปอร์พีกอะ
ย่อ
แอบไปกดไลค์ในสตอรี่
เธอช่างดูดี
จึงแอบก็
อยากจะรู้เธอชอบคนแบบไหน พอจะครองใจเธอได้ไหม
เฮ้ย
ก็คน
ส่งกระจกให้ด้วยขอบคุณครับ
ไทยไม่ว่าคนไหน
ไปซื้อเธอ
ก็คนนี้อยากจองไว้
ไม่มีทางมาหรอกพ่อลุง อยากมาพ่อลุง
รวมความกล้าทักเข้า
ไปคุยอย่าง friendly แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบ แอคปอหรือเปล่าที่ส่งมาให้เมื่อกี้นะ
ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy
ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักอยู่คงต้องปล่อยทอเป็นหนุ่ม bad boy bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อย
ปล่อยเธอไปก็ไปหนุ่ม good boy เตอเตอหน่อยให้ละให้ละให้ละแควเยอะเยอะหน่อยวิ่งวิ่งวิ่งเอตาตาหน่อย no matter what they say
หมดแล้วครับผมว่าหมดแล้ว แล้วถ้าไปออกกำลังกายเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ดูนะครับทุกคน
ไม่สู้เธอ
วันนี้ก็มีความสุขแล้วครับ
อย่าจองไว้ไม่อยากให้ใครมาพบเจอ รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly
แต่ถ้าน้องๆซอยตันมาจะ happy ที่สุดเลย มาหรือเปล่า มาไปตามออฟเตดฟัตมาสิ Setting boy ไปตามโจมาด้วยได้เปล่า ไอ้มาร์คด้วยนะ ไปกับไอ้นุ่มกูดบอย ต้องมาทั้งซอย แต่ไม่ใช่ให้มันมากดกิ่งหน้าบ้านนะทุกคน ให้มันส่งตุ๊กตาหมีมา
ถ้าเปลี่ยนใจเธอค่อยมาบอก รอตรงนี้ให้เธอมากอด
7 วันเลยนะทุกคน เป็นเรื่องที่ยากมาก
ไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก ถ้าเปลี่ยนใจเธอค่อยมาบอก รอตรงนี้ให้เธอมากอด
ส่งยังแบะแซดยังบอย ทอเป็นมัน bad boy bad boy บอกให้ซอยตันไม่ต้องมาคอบ้านบ่อยนะ ให้เบียร์ไปแล้ว ลืมแปรงฟันก่อนนอนต้องอาบน้ำก่อนนอน 7 วันวันละ1 ชั่วโมง แม่ส่งแทนโอมได้ไหม ไม่ออนไม่ได้เป้า เก็บทรงอะไรอะ มันเป็นความที่เราไปเปย์เพื่อนๆเยอะไปแล้ว แล้วเพื่อนๆมาเปย์แต่น้องๆไม่มาเลย เดี๋ยวต่อไปพรุ่งนี้จะไปไหว้ออฟอยู่ ไปออกกำลังกายน้ำจะท่วมขอนแก่นไหม วันนี้ขนาดแค่เดินเข้าไปฟิตเนสนะทุกคนฝนยังรินเลย ถึงไปไล่ไอออฟออกจากฟิตเนสไง ซอยตันต้องเจอแน่ๆ แต่ถ้าแกปเปอร์พีคมาเปย์ดิ จะโคตรโคตรของโคตรละ happy โคตรโคตรโคตรของโคตรโคตรเลย ยากมากที่จะได้เงินจากแกปเปอร์พีค นอกจากแกปเปอร์พีคก็คือ นุชดล นุชดลต่อเสร็จ น่าจะเป็น ไอ้ออฟป๋าอยู่ มาร์คป๋าโจป๋าไอ้มาร์คเนี่ยเป็นคนที่มีรายได้น้อยที่สุดแต่ ไม่เกี่ยง ที่ผ่านมาแค่โกหก แต่ถ้าเก็บพีเข้ามาในไลฟ์เดี๋ยวจะมาล่อเอาของมันใหม่ แต่พี่สิงห์ได้ในห้างไปแล้วเหลือพี่ออน เหลือยอดผายามี่น้องยีน หมดครอบครัว วันเด็กไปเที่ยวไหนเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีครับ ที่จริงว่า จะเอาตุ๊กตาที่พี่ๆให้เรามาเยอะๆหลายๆตัวไปบริจาคให้เด็กๆเด็กๆวันในวันเด็ก เดี๋ยวต้องรอดูก่อน ได้ ออกกำลังกายเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูนิดๆหน่อยๆ บอไปกินเบียร์บอ สวัสดีพี่นิวด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันแถวโซนกทม วันที่11นี้มีงานด้วย อยู่แถวกทม อย่าไปออกกำลังกายเลยโอย อันนี้แค่เดินเข้าไปในฟิตเนสฝนยังรินเอาจริงๆนะทุกคน เรื่องจริงสักที ขอบคุณพี่กิ่งด้วยขอบคุณครับ สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์วันนี้มา มอบความสุขมอบ มาถือว่าเป็นการโปรโมทงานในทุกๆวันด้วย ก็ขอบคุณที่คอยรักและ support น้องคนนี้เสมอเลยเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำนอนแล้วจะเที่ยงคืนละ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วพบกันในวันพรุ่งนี้สำหรับซ้อมไลฟ์บ้านสิงห์ ไว้เจอกันฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ